สวัสดีครับทุกคนพบกับผม Max อีกครั้งนะครับในช่อง Welcome on Board ก็อย่างที่พูดไปในคลิปที่ผ่านมานะครับว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับการเอา MajorArc มาจับคู่กับนี่ครับ นี่ Adapter Waterborne นะครับ อันเนี้ย Adapter Waterborne เนี่ยก็เป็นหนึ่งในใจผมเลยนะ ในการใช้ Adapter ที่เป็น Surfskate Adapter นะครับถือว่าเป็นอะแดปเตอร์ที่ ค้นคว้าแล้วก็วิจัยออกมาได้ทำงานดีมากนะครับแล้วก็มันเป็นหนึ่งในอะแดปเตอร์ที่เหมาะกับแผ่น Old School ด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับถ้าใครยังไม่ได้ติดตาม subscribe ช่อง Welcome on Board ก็ฝากติดตามได้ตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆนะจะได้สนุกกันมีไอเดียใหม่ๆมาแชร์กันนะครับอ่ะวันนี้นี่ก็คือแผ่น Old School ที่ผมชอบนะครับก็คือตัวนี้ผมชอบมากเพราะว่าลายมันค่อนข้างจะ น่ารักนะครับสวยอันนี้ของ Black Label นะครับก็ยิ้มยิ้มด้วยเนาะ ก็วันนี้เราจะเอาตัว Truck MajorArc นะครับ มาติดกับตัว Adapter ของ Waterborne นะครับ Waterborne เนี่ยต้องบอกว่าเป็น Adapter Surf Skate ที่เป็นลักษณะของ Bushing แล้วก็ติดเข้ากับ Truck Street นะครับ ลักษณะการเล่นเนี่ยก็ค่อนข้างเลี้ยวได้เยอะเลยนะครับเป็น Adapter Surf Skate ที่เล่นได้ดีมากนะครับรวมถึงแรงดีดกลับของ Bushing เนี่ยค่อนข้างดีมากนะครับตัวนี้เราจะเห็นได้ในแผ่น Complete ก็คือแผ่นของ Waterborne เองกับแผ่นของ Penny นะครับ Penny Surf Skate นะก็ถือว่าเป็นงานดีงานหนึ่งเลยอันนี้เป็นของแท้นะครับซึ่งปกติ Waterborne เนี่ยมันก็จะมี มา 2 ลักษณะก็คือเป็นชุดหน้าอย่างเดียวนะครับกับชุดหลังด้วยแต่ ชุดหลังเนี่ย จากที่ผมลองแล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องของอะแดปเตอร์ที่เป็น bushing เฉยๆเพื่อเพิ่มในการ lean นะครับในการ lean ก็คือองศาการเลี้ยวให้เราเทตัวได้เยอะขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าคนสังเกตดู อะแดปเตอร์ตัวหลังของ Waterborne นะครับจะไม่ได้ช่วยในการเลี้ยวนะครับยกเว้นเราจะสุด lean จนแทบจะ wheel bite ตัว Truck Street ถึงจะทำงานนะครับถ้าลองไปสังเกตดูกันนะ มันจะได้แค่ความเอียงนะครับก็เลยไม่ค่อย ช่วยเรื่องเลี้ยวเท่าไหร่นะผมเลยไม่ค่อยเลือกใช้ตัวอะแดปเตอร์หลังของ Waterborne นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการติดอะแดปเตอร์หลังของ Waterborne เนี่ยถ้าติดอย่างถูกวิธีตามคู่มือเนี่ยจะทำให้ตัวล้อเนี่ยกระเถิบเข้ามาในแผ่นนะครับเราจะสูญเสีย wheelbase เพราะฉะนั้นถ้าเราติดตัว อะแดปเตอร์ Waterborne กับหลังที่เป็น Street นะครับก็คือเป็น Waterborne ชุดหน้าอย่างเดียว เราจะได้ wheelbase เพิ่มขึ้นมาประมาณ 3 นิ้วเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นอันนั้นคืออีกหนึ่งเหตุผลที่ผมเลือกใช้ Waterborne คู่กับแผ่นเลื่อน wheelbase แล้วก็ใช้กับ แผ่น Old School แบบนี้นะครับ เนื่องจาก Old School เนี่ย wheelbase ของ Lunos เนี่ยประมาณแค่ 15 นิด ๆ เท่านั้นเองนะ ก็อันนี้หลังผมเลือกใช้เป็นของ CX แทน อันนี้เป็นของ 66 นะครับ ซึ่งตัว 66 เนี่ยตัว เขาเรียกว่าอะไร ความสูงของ truck หลังเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ เราก็เลยไม่ต้องลอง Raiser pad เยอะนะ อันนี้ก็จะต่างกับของ Carver อันนี้แล้วแต่เราจะเลือกใช้ว่าใช้ truck หลัง CX ของ ยี่ห้ออะไรนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า setup แผ่นนี้เนี่ย จากเดิมที่ผมใส่ตัว truck ที่เป็น street ในชุดหน้าเนาะนี้ เปลี่ยนมาเป็น MajorArc แล้วเนี่ย มันติดตั้งง่ายไหมนะครับ แล้วก็เล่นออกมาเป็นยังไงนะ ซึ่งผมว่ามันค่อนข้างลงตัวเลยทีเดียวนะครับ ก็ไปดูกัน นี่นะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะเอา MajorArc เนี่ยมาใส่กับ Adapter Waterborne นะครับ Waterborne เนี่ยในแผ่นนี้เนี่ย มันจะอยู่ติดกับ Adapter ที่เพิ่ม Wheelbase นะครับ ของ แผ่น Old School นะครับแผ่น Old School ของผมเองนะ แผ่นนี้ ลายนี้ชอบมากนะครับ เนื่องจากแผ่น Old School ตัวนี้เนี่ย มัน Wheelbase อยู่ที่ประมาณ 15 นิ้วนะครับ ซึ่ง ถ้า 15 นิ้วเนี่ยใส่ truck เข้าไปเลยเนี่ย มันก็ยัง แคบไปสำหรับการเล่นนะครับ ตัวนี้ผมเลยคิดว่าใช้ Waterborne มาใช้ในการเล่นตัวนี้จะดีที่สุดนะครับ การใส่ Waterborne เนี่ยโดย nature ของมันเนี่ยใส่ปุ๊บตัวอะแดปเตอร์มันเนี่ยเราจะได้ wheelbase ที่เพิ่มขึ้นนะครับ ประมาณ 3 นิ้วเลยทีเดียวนะครับ บวกกับตัวแผ่นปรับ wheelbase ตัวนี้เนี่ย ก็จะเลื่อนได้อีกประมาณนิ้วกว่าๆ2นิ้วนะครับ มันก็จะได้ พอดีพอดีนะครับ ถ้าเกิดวัดตัวระยะล้อเนี่ยออกมาจะอยู่อันเนี้ยเป็นแผ่น Old School ที่ทำออกมาได้เกือบ 20 นิ้วครึ่งเลยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างยาวนะอ่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาถอด ตัวนี้กันนะครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องถอดตัว Waterborne ชุดนี้ออกมาก่อนนะครับ เพื่อที่จะใส่ truck MajorArc เหตุผลที่ไม่ถอดมาทั้งหมดเนี่ยเพราะว่าการถอด ตัวอะแดปเตอร์ออกมาเนี่ยมันต้องถอดตัว แผ่นขยาย wheelbase ด้วยนะครับ ซึ่งก็จะงานซับซ้อนนะครับ เพราะนั้นผมว่าวิธีการอย่างนี้น่าจะง่ายสุดนะครับ โดยใช้ประแจ 14 เบอร์ 14 นะ ไขออกมานะครับนะจากนั้นเราก็ถอดออกมาฟึบ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ พวกนี้ก็คือแหวนกับลูกปืนนะ ทีนี้ตัวนี้เราก็ได้ตัวWaterborne Adapter ชุดนี้มาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ลอง ไข truck เปลี่ยนเป็นMajorArc ดูนะครับ แล้วดูซิว่าออกมาเนี่ยมันจะ ใช้ได้ไหมนะครับ สังเกตนะครับเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหม นี่ตรงนี้ นะครับ มันจะชนกับตัวขอบตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ นะถ้าเราอยากจะใส่ระยะนี้เนี่ยเราอาจจะต้องลองยางขึ้นมาหน่อยนะครับ ลองยางขึ้นมาสักเนี่ย สัก6 มิลก็จะพ้นแล้วนะครับ แต่ว่า ถ้าเคสนี้เนี่ยเรา ถอยร่นลงมาก็ได้นะ เช่น ถอยร่นลงมาตรงนี้ ได้ไหม ติดนิดนึงอ่ะ ก็เคลื่อนตัวได้นะแต่ว่า มันยังไม่สุดอ่ะ สงสัยว่า คงต้องลองยางแล้วแหละนะ เนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมครับ นี่นะมันก็จะไปสีกันแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปหายางมาก่อน นี่นะครับอันนี้ลอง3 มิลนะ3 มิล จะไหวไหม ติดอยู่นิดเดียว อันนี้6 มิลนะ คาดว่าพ้นแน่ๆอันเนี้ย ฟึบโอเค นี่ นะครับ นี่เห็นไหม นี่ไม่ติดแล้วนะครับเคลื่อนตัวได้ฉะนั้น ผม ใส่น็อตเลยจะได้ไม่หลุดนะ เอาละปัญหามาอีกแล้ว เห็นไหมว่า ลักษณะอย่างนี้เนี่ยถ้าเราไม่ประกอบทรัคก่อนเนี่ย เราเสียบตัว kingpin เข้าไปไม่ได้นะ มันไม่เหมือนประกอบกับบอร์ดที่เป็น drop through นะครับ นี่นะครับ วิธีการ ประกอบ Truck MajorArc นะครับ ก็คือเอาตัว hanger เนี่ยเสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาตัว bushing ข้างล่างนะครับฝั่ง board side เนี่ยใส่เข้าไป ฟึบนะก็จะพอดีอย่างนี้เลยนะครับมันจะมีร่องอยู่เนาะ จากนั้นเราก็ ร้อยตัว kingpin นี้เข้าไปนะครับฟึบ แค่นี้นะครับ แล้วก็จากนั้นก็ใส่ตัว bushing ด้านบนนะครับ กับแหวน ฟึบ แค่นี้เองนะครับ ง่ายมาก นะแล้วก็ไข ปั๊บ แค่นี้นะครับ ให้พอดีกันคลายแค่นี้ก็แน่นแล้วนะครับ จากนั้นเราก็เอามาใส่กับ ตัว Truck ของWaterborne Adapter นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ การติดตั้ง MajorArc กับ Adapter Waterborne นะครับ เดี๋ยวผมไปไขนั่นอีกที นะ แล้วเดี๋ยวเรามาประกอบคืนไปว่า ดูซิว่ามันจะเล่นแล้วเป็นยังไง นะครับ แล้วเราก็ประกอบกลับเข้าไปนะครับ วิธีการประกอบ Waterborne นะครับ ก็จับใส่เข้าไปเลยกับ bushing นะครับ ปึ๊บมาพอดีมากๆนะครับ แล้วก็ เอาลูกปืน ใส่เข้าไปนะครับ ก็แหวนลูกปืน แล้วก็ตัวเหล็กกด ลูกปืนนะครับ นี่ตรงนี้ยังกึกกักกักนะ ถ้าเราไขปุ๊บ ต้องไม่ให้มันกึกกักนะ เนี่ยไม่กึกกักนะ แล้วก็ไขให้ตึงมือพอแล้วโอเค โอเค เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเราไปเล่นกัน บ๊ายบาย เป็นไง ติดตั้งง่ายไหมครับ แค่ถอดชุดนี้ออกมานะ เราก็สามารถ เนี่ยไขชุดตัวนี้ออกมาเหมือน maintenance ตัวWaterborne นะครับ เราก็สามารถเอาออกมาแล้วก็ติดตั้งตัว truck ได้ง่ายๆเลยเทคนิคนี้เนี่ยก็ใช้ได้กับการติดตั้งตัว truck อื่นๆด้วยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องถอด Waterborne ออกมาจากตัวบอร์ดนะ ผมว่าค่อนข้างสะดวกเลย แล้วก็มันไม่ได้ซับซ้อนเลยนะครับ เพราะว่า เวลาเรา maintenance ตัวลูกปืนเนี่ยเราก็ต้องถอดในแบบนี้อยู่แล้วนะ ก็นี่ออกมาหน้าตาสวยงามดูล้ำยุคล้ำสมัยนะครับ กับล้อ Slime ball นะชอบมากเลย ก็เดี๋ยวไปดูกันว่า กับ Adaptor Surfskate ที่เลี้ยวได้เยอะอยู่แล้วนะครับ บวกกับ Truck MajorArc ที่เลี้ยวเยอะมากๆอีก1 Truck นะ บวกกับข้างหลังอีกนะที่เป็น CX ที่ ช่วยในการเลี้ยวได้มากขึ้นอีกนะ ไปดูกันว่าเล่นออกมาแล้วจะเป็นยังไง นี่นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะลอง ตัวนี้นะกับแผ่นนี้ MajorArc นะกับ Waterborne นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่า มันจะเล่นโอเคไหมนะครับ นี่นะครับ Waterborne MajorArc แผ่นโปรด เจอกัน เป็นยังไงกันบ้างครับกับการเล่นแผ่นนี้นะ เป็นแผ่น Old School นะครับ ที่ใส่ Waterborne กับ MajorArc นะ ผมว่ามัน เรียกได้ว่ามันเป็นวงที่แบบแคบมาก ๆ เลยนะ ถ้าลองสังเกตการเข้าวงแบบ Infinity นะ หรือการวิ่งมาแล้วเข้าโค้งเป็นวงกลม 360 องศาเลยนะ ผมว่ามันค่อนข้าง Effective มาก ๆ คือเข้าโค้งได้เยอะมากๆนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่ได้บอกว่าเข้าโค้งเยอะแล้วมันจะดีเสมอไปเนาะ ก็ถือว่าเป็น option ว่ามันสามารถทำได้นะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับโปรเจกต์นี้นะครับ ก็ยังไม่ผิดหวังนะกับ Truck MajorArc เดี๋ยวต่อไปผมก็คงจะเอาตัวนี้ไปใส่ในแผ่น Longboard Freeride ดูนะว่ามันจะดีไหม เป็นลักษณะของ long distance pumping นะครับว่ามันจะดีแค่ไหนกับ Truck ที่ดีไซน์มาเพื่อใช้กับ Longboard โดยเฉพาะนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกัน ในสัก episode หนึ่งนะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ subscribe ช่อง Welcome on Board ได้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์เกี่ยวกับ Surf Skate และการทำบอร์ดในรูปแบบ Custom นะครับ แล้วมาเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ